ต่อไปนะคะ เราจะไปออกงบทดลองกันค่ะ ไปที่เมนูป้อน ข้อ 1 ค่ะ ไปเมนูพิมพ์ เลือก 8 บัญชี เลือกข้อ 3 พิมพ์งบทดลอง เลือกข้อ 4 ค่ะ เราจะพิมพ์ทุกรายการนะคะ กดโอเคค่ะ อันนี้เลือกเป็นเงินสดนะคะ อันนี้เลือกเป็นต้นทุนการผลิต กดโอเคค่ะ เลือกเดือนค่ะ และใส่วันที่นะคะ กดโอเคค่ะ